โอ้ตัวนี้วิวสวยมากครับโอ้โหบรรยากาศ ก่อนจะถึงวังเหนือนะครับก่อนจะลงอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง วิวสวยมากเลยอ่ะภูเขาเนี่ยเห็นภูเขาสูงนะครับ ถ้าข้ามภูเขาไปฝั่งนู้นก็เป็นจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้มาจากเวียงป่าเป้าเรากำลังจะลงไปอำเภอวังเหนือ ภูเขาสูงนะครับนี่ ถ้าข้ามดอยไปฝั่งนู้นก็พะเยานะครับเข้าเขตพะเยาแล้ว อันนี้ดอยนี่ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง พวกรถใหญ่ๆนะครับรถพ่วงรถ10 ล้อนะฮะ ก็น่าตื่นเต้นอยู่ ข้างหน้าเดี๋ยวมีด่านหรือเปล่าลุ้นกันหน่อยสิ อ๋อนี่วังเหนือนะครับอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ ดูวิวสวยมากเลยนะครับมองเห็นภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับภูเขานู้นน่ะ ตรงไปก็ไปพะเยาเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอแจ้ห่ม ไปลำปางนะครับ ดูบรรยากาศช่วงนี้ครับโอ้โหดูเมฆปกคลุมภูเขาข้างบนนะครับ